เอาโปจัดการจัดการโป จัดการ เย้ชูมือขึ้น
ไอ้หัวถูกช้าแล้ว
เย้โชว์มือขึ้น
ไปไป
คนนี้ครับเป็นคนทำลาย เด็กชายโป
จะเสร็จอยู่แล้ว
เป็นคนทำลายอีกแล้วครับ
เออ ไม่ได้เรื่องเลยแกไม่เล่นอ่ะเลยดูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันได้อะไร
ได้เสื้อ
อันนี้ เป็นการต่อโดมิโน รูป งูหรือว่าพญานาคนะครับ โปรดติดตามต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวท่านจะรู้ว่าเป็นรูปอะไร ใครเป็นผู้จะทำลาย ในการเล่นโดมิโนในครั้งนี้ มีหนึ่งสามท่านให้ท่านทาย เด็กชายโป อาม่า หรือ ป๊าป๊า เรามาติดตามชมกันต่อนะครับ ว่าใครจะเป็นคนทำลาย
เสื้อสะท้อนแสง
ดังต่อไปนี้ติดตามตอนต่อไปนะครับ